สักเถียงนาญี่ปุ่นทับเซเว่นอั๊ป สวัสดีครับ ช่างนัทสักลาย สว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร มื้อนี้มาพ้องานแก้แขนยาวรอบที่ 7 ครับผม อันนี้สิทาครีมชาหมักไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงครับผม เทคนิคมื้อนี้ก็สิเป็นเข็มอีลิทเบอร์ 13 ครับผม ใส่ละถิ่มเด้อครับ อย่าไปใส่ปนกันเด้ ถิ่มใส่ขวดครับผม ส่วนสูตรการทำเงาผมก็ประมาณ ไฟนี่ใส่อยู่ 6.5 ครับผม จะเป็นเครื่องอีลิทเด้อ เอ้ย เครื่อง WJX ครับผม บ่ผิด แล้วก็ดำ เอ้ย สีขาวนี่จะเป็นสีขาวไดนามิกขวด 8 ออนซ์ครับผม มีช่างอยู่จังหวัดใดบุครับถามมา เพิ่นแอดมินบอกผมว่า อ้าย มีคนถามว่าสูตรอันผสมเงา อันผสมไอ้แอลกอฮอล์นี่เฮ็ดให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น นี่เด้อครับ มาเบิ่งเด้อ นี่ครับเนี่ย จะเป็น อันนี้เป็นสูตรเทาเด้อครับ เป็นดำ 8 หยดครับผมเนี่ย นับเลยครับ 8 หยด แล้วก็คน คน คนใส่กัน อันนี้จะเป็นแอลกอฮอล์ครับ ว่าหั่น แล้วก็เอาแนวคนใส่กันครับผมเนี่ย คนให้มันเข้ากัน เหตุผลที่เอาแอลกอฮอล์ก็คือเอามาแทนมิกเซอร์ครับผม เฮ็ดให้มันสีแตกโตเนาะ สีสิแล่นหากันติ้วติ้วติ้ว ก็ฟ้าวคนให้มันเข้ากันครับผม ก่อนสักก็เช็ดแอลกอฮอล์ทำความสะอาดครับผม แล้วก็เอาฟิล์มพันหมอนดีๆ ครับผม หมอนที่จะมาวางแขนนั่นล่ะ พันแล้วผู้ใหม่ก็ตัดถิ่มครับผม อย่าไปเก็บไว้เด้ อันนี้ก็ใช้กรรไกรตัดเอาฟิล์มออกครับผม เพราะว่าเอาฟิล์มแรปครีมชาไว้ 1 ชั่วโมงครับผม อันนี้ก็ครบเวลา 1 ชั่วโมงแล้วครับ หมักไว้จนเหิมจนสุกละ ก็เอาไม้เป๊กๆ ขูดออกครับผม ของผมสิเป็นเอาไม้เป๊กๆ เด้อ ผู้ใดเอาซ้อนเอาหยังก็บ่เป็นหยังครับ แล้วแต่เทคนิคไผมันเนาะ เพราะว่าไม้นี่มันสามารถย่อยสลายได้ครับผม เวลาเอาไปถิ่มถังขยะนั่น ก็บ่มีหยังครับ ก็ตึงหนังให้มันได้เท่านั้นละ มันใส่อยู่สามอันเท่านี้แหละครับ ที่ผมใส่นี่ก็คือดำ ไอ้ดำนี่ดำ 100% ครับผม แล้วก็ส่วนเงานี่สิเป็นดำ 8 หยด แล้วก็เอาขาวตั้งครับผม แล้วก็แอลกอฮอล์ 2 หยดครับ ผสมกันไป ก็อันนี้เป็นลากเส้นลากหยังไว้ตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วล่ะครับ สักได้หว่างวันที่ 6 มั้งครับ นี่มาอีกแล้ว ก็ลอกมาเลยนะครับ พี่ป้อมก็ได้มาจากอำเภอเมือง จังหวัดสกลนครพู้นล่ะครับ ห่างกัน 80 กิโลพู้นเด้ครับ ห่างจากสว่างนี่ รอบนี้ก็เฮ็ดไปประมาณ 5.5 ชั่วโมงครับผม เพราะว่าเพื่อสิมาฮอด เพื่อสิทาครีมชาได้ก็ได้เริ่มงานประมาณ 5 โมงครึ่งครับผม แล้วก็ลั่นไปฮอดบ่าย 3 แล้วก็ทาครีมชาไว้อีกหลอดหนึ่ง แล้วก็ถิ่มไว้ชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็นำอีกหว่าง 4 โมงแลงล่ะครับ มาเลิก 6 โมง ก็ได้ประมาณ 5.5 ชั่วโมงครับผม ก็สักนัดนี่สิบ่ สักมื้อละหลายคิวเด้อครับ สักมื้อละคิวครับผม โฟกัสเป็นคนๆ ไป เป็นช่างสักที่บ่กินเหล้าบ่สูบยาครับผม วิ่งออกกำลังกาย กะบ่แม่นว่าเป็นคนดีดอกครับ กะการใช้ชีวิตแบบนี้ครับผม ไลฟ์สไตล์ของช่างสักแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ กะบ่มีไผดีบ่ดีครับผม แล้วแต่เจ้าสิสักกับผู้ใด เพราะว่าเป็นเงินในกระเป๋าของท่านนะครับ ท่านเป็นคนเลือกช่างเองเนาะครับเนาะ กะคิดว่าช่างสักคนใดเหมาะกับเจ้าก็เลือกได้ครับผม เพราะเงินเป็นเงินของท่าน แล้วก็ขอบคุณแฟนเพจแฟนตัวยงทุกคนทุกท่านเลยเด้อครับผม ที่เข้ามากดไลค์เว้านัวหัวม่วน บ่ว่าจะเป็นแฟนเพจแฟนตัวยงคนใหม่คนเก่าก็ขอบคุณมากๆ ครับผม โอ้ย บ่เคยถิ่มบ่เคยปากัน ก็เข้ามาคอมเมนต์ซุโพสต์เลยครับผม ขอบคุณมากๆ เลยครับผม ถ้าเซ็ดหล่วยแบบนี้ก็ถือว่าแล้วครับผมเนี่ย หล่วยเดียวเด้อครับมื้อนี้ มีหล่วยเดียวเด้อ เนี่ยครับ เรียบร้อยครับ เป็นเถียงนาญี่ปุ่นครับผม จักสิเอิ้นจั่งใดเนาะ งานญี่ปุ่น ก็ฝากผลิตภัณฑ์ม่อนอิงเด้อครับผม ดูแลหลังสักเนี่ย ที่อ้ายเพิ่นลอกงามๆ แบบนี้ก็ใช้ผลิตภัณฑ์ม่อนอิงมาโดยตลอดเลยครับผม ช่วยลดอาการคัน ลดอาการอักเสบครับผม ช่วยให้ลอกเร็วครับผม 3-4 มื้อนี่ลอกเลยครับผมเนี่ย ช่วยให้ผิวสวยสุขภาพดี ลอกสีครับผม ประมาณนี้ สำหรับมื้อนี้ก็ โอ้ 5.5 ชั่วโมงก็สุดยอดเลยครับ เข่งอีกติ่ง อ้ายเพิ่นก็ทนอยู่แล้วครับ แต่ว่าที่เหตุผลที่ใช้ครีมชาก็คือ บ่อยากสิมานอนเจ็บนะ ช่างนัทว่าซั่น ก็ให้นอนสบายๆ ไปเลยว่าซั่น ถ้ามันมีแนวซอยได้เนาะ มื้อนี้ก็สำหรับมื้อนี้ก็เท่านี้แหละครับ <laughs> สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ <laughs> เว้าผิดเว้าถูก เซ็ดหล่วย